เชฟหนีเที่ยวสวัสดีครับทุกคน วันนี้เชฟหนีเที่ยวพามาที่วัดห้วยพลับวนารามตำบลหนองตะแต้มอำเภอปราณบุรีนะครับ เราใช้เส้นทางจากแยกเขื่อนปราณบุรีประมาณ สิบสี่ กิโลได้นะครับ เส้นทางก็จะมีทางลาดยางมั่งอะไรมั่ง แวะซื้อของชาวบ้านเขาผักผลไม้ราคาถูกนะครับ ก่อนถึงก็จะมีเส้นทางธรรมชาตินะครับ มีลูกรังบ้าง มีคอนกรีตประปรายนะครับ เส้นทางก็ไม่ลำบากนะครับ ไปมาสะดวกนะครับ เส้นทางเข้าถึงนะครับ ธรรมชาติล้อมรอบเส้นทางนะครับ ก่อนถึงก็จะมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่นะครับ อยู่ตรงบริเวณทางเข้า เราก็มาถึงแล้วครับ ทางเข้าวัดนะครับ โอ้โห สวยงามครับ มีภูเขาล้อมรอบวัดนะครับ บริเวณด้านหน้าก็มีอาหาร มีของกินเครื่องดื่มขายครับ จากแม่ค้าชาวบ้าน แม่ค้าเป็นมิตรนะครับ พูดคุยกันเอง ทุกๆคนมาก็อุดหนุนนะครับ น้ำดื่มเย็นๆ สดชื่นนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปที่ศาลาการประเรียนนะครับ น่าจะเป็นหอฉันนะครับ บรรยากาศด้านบนนะครับ บนศาลาหอฉันนะครับ เป็นภาพกว้างนะครับ จะมีพระพุทธรูป แล้วก็สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ กราบไหว้ขอพรนะครับ ที่วัดนี้จะมีสามส่วนนะครับ มีศาลาการประเรียน มีรูปองค์สมเด็จโต องค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มีพระนอนนะครับ มีสามส่วนนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็น
ที่ วัด ห้วยพลับวนารามนะครับ ที่เป็นในกระแส ของวัดร้างนะครับ อยู่ที่ หนองตะแต้มอำเภอปราณบุรีนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศ ด้านรอบนะครับ มีภูเขาโอบล้อมนะครับ สวยงามมากครับ เป็นภูเขาโอบล้อม บริเวณวัดวัดก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณตีนเขานี่ครับ วัดห้วยพลับวนารามนะครับ วันนี้เชฟหนีเที่ยวพามาชมนะครับ บรรยากาศ รอบๆนะครับ นี่ก็เป็นองค์ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับนี่ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นพระนอนนะครับด้านนู้นเป็นพระนอน พาชมรอบๆนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปนะครับ
นี่ก็เป็นองค์ใหญ่นะครับ สมเด็จพระจารย์โตแล้วก็พระนอนนะครับ ที่วัดนี้สวยงามครับ ทุกคนมีโอกาสก็เชิญแวะมาเที่ยวครับ ทางเข้าสะดวกสบายครับ ไม่ไกลเกินครับ สิบสี่สิบห้า กิโลจากปากทางเข้านะครับ ว้าว บ๊ายบาย สวยงามจ้า ฮิวภาพถ่ายรูป
นี่ครับ นี่คือด้านใน จะเป็นลักษณะเหมือนเออเขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือนถ้ำนะครับ เป็นเหมือนถ้ำอยู่ ใต้ที่นั่งของ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ตรงนี้ครับเป็นถ้ำ เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำเขาเรียกถ้ำ ถ้ำประดิษฐ์ครับ ถ้ำฝีมือช่าง นี่ครับตรงที่นั่งของ สมเด็จพระจารย์โตนะครับในบรรยากาศนะครับ ข้างในนะครับ เชฟพา ลูกเพจเชฟหนีเที่ยวมาชมนะครับ สวยไหมครับบรรยากาศได้เลยครับมีหินย้อยนะครับ หินย้อยธรรมชาติ ข้างในถ้ำครับค่อนข้างจะ ดูดีนะครับมีแต่ว่ามีขยะมีอะไรบ้างปะปายเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าที่นี่ไม่มีคนดูแลนะครับ จะเหมือนว่าร้างก็ประมาณนั้นครับเดี๋ยวก็ยังมีคนไปมาอยู่นะครับ แล้วเราก็เดินข้ามไปใกล้ๆกันนะครับก็จะเป็นที่พระนอนนะครับ ที่ประดิษฐ์พระนอนจะมีรูป ต่างๆรูปปั้นนะครับสวยงาม น่าเคารพบูชานะครับเป็นวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนานะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติเชิงพระพุทธศาสนา ใครผ่านไปผ่านมามีโอกาสแวะเรียนเชิญนะครับทุกๆคนบรรยากาศดีถ่ายรูปสวยนะครับมากราบไหว้บูชาขอพรนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นส่วน ของพระนอนนะครับ นี่ครับพระนอน เป็นรอบๆเป็นภูเขา วิวภูเขาสวยงามครับ มีพระนอน เด่นตะการครับถ้าเราขับรถมาไกลๆก็จะเจอนี่ครับ พระนอนองค์ใหญ่ ตั้งตระหง่านนะครับอยู่ อยู่ตรงเขาเรียกว่าบริเวณตีนเขานะครับ ของแถวๆตำบลหนองตาแต้ม อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จะมีปูนปั้นต่างๆนะครับ ตามความศรัทธานะครับ ข้างในเย็นนะครับ แล้วก็มีนะครับดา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  ดาดารู้จักดาดาไหมครับเนี่ย <laughs> นี่ครับข้างในถ้ำ ก็มากราบไหว้ขอพรนะครับ หลวงพ่อสำเร็จ อยู่ภายในถ้ำตรงนี้
ก็ขอพรนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสมาที่ปราณบุรี อยากเรียนเชิญแนะนำนะครับที่นี่ครับ เหมาะ แก่การมาถ่ายภาพมาทำบุญ ช่วยกันแชร์โพสต์อยากให้วัดแห่งนี้ มีคนมาเที่ยวเยอะๆนะครับ เป็นวัดที่สวยงามธรรมชาติ เข้ามาลึกไหมก็ประมาณ <coughs> จาก แยก เขื่อนปราณบุรีประมาณ สิบสี่โลได้สิบห้าโลได้ก็ไม่ไกลทางเดินเข้ามาสะดวกนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ช่องนี้ก็คือช่องนี้ครับเป็นช่องที่เรา